มะม่วงหาวมะนาวโห่ <laughs> เป็นลูกอย่างนี้เอง เพิ่งจะเคยเห็นนะเนี่ย เปรี้ยวจี๊ดเลยท่าทาง รกรุงรังไปหมดแถวนี้ โอ้ย ต้นหม่อน แถวนี้ไม่ค่อยได้มาทำความสะอาด มืดค่ำค่อยได้เดินออกมา หญ้าก็ขึ้นรก ก็เลยได้ใส่ดิน ใส่หิน ใส่หินแบบนี้ค่ะ ไม่ให้หญ้าขึ้น อันนี้ก็เลยรดเสร็จมาดูมะเขือ ดูหน้าตามะเขือเรา กำลังดกเลยค่ะ นี่ค่ะ กำลังดกลูกดกมะเขือ อันนั้นจะมีมะเขือยาวด้วย มะเขือยาวนี่ปลูกง่ายอยู่นะ แต่เราไม่ได้ใส่ใจมันนู่นอยู่ข้างใน อันนี้หมักดินไว้ ในช่วงหมักดิน อันนี้ก็หมักมีไอ้แกบขี้วัว แล้วก็ไอ้ขุยมะพร้าว ผสมกันหมักรวมกันไว้ โอ้โหมด มดเยอะแยะเลยตายแล้ว ไปไหนกัน มดมาขึ้นบวบแล้ว โอ้มันร้อนจัดนี่ มันร้อนจัดร้อนจัด บวบไม่ติด โทโร่ มานี่เร็ว โทโร่มานี่เร็วอู้ย ดำแน่เลยทำไมต้องนอน <laughs> พี่เฟิร์ส มันไปไหน มันพาพี่เฟิร์สวิ่ง เฟิร์สอุ้มมัน โทโร่มาสวนผัก นี่ก็จะเป็นมะละกอโอ้ยถี่มากเลย นี่มะนาวโตแล้วมะนาวนี่ มะนาว โทโร่ เขาทำอะไร โอ้เขาทำอะไรโทโร่วะ อะไรสองเส้นสองสอง ทำอะไรมัน ฮะปล่อยมัน
มันจะวิ่งหนี
โอ้ยมันจะวิ่งไปไหนล่ะ เนาะโทโร่ปล่อยมาเร็ว โทโร่ โอ้ย ไม่ไปไหนหรอกเขาไม่ไปไหนหรอกเนาะโทโร่เนาะ โอ้พี่เฟิร์สทำอะไรหนูเนี่ย
หัดจุงไง
มามามาไม่ต้องจูงหรอกค่ะ มามาแม่ปล่อยให้ เนาะ
รอดูละกัน
โอ้ยเขาจะวิ่งไปไหนล่ะ เชือก
สรุปคือหายไปในป่า
โอ้ยเขาก็กลับมาได้นะเขาไม่ชอบเชือกเนาะมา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 หาแม่เร็วเร็วเร็วเบื่อพี่เฟิร์สแกล้ง
เมื่อกี้วิ่งไปเลย
เห็นไหม ไม่เห็นดื้อเลยนะเห็นไหม ไม่เห็นดื้อเลยใครว่าโทโร่ดื้อ <laughs> จะกลับบ้านบ่ มานี่เร็วเร็วเร็วมา จะกลับบ้านบ่โทโร่ ไม่มาไกล <laughs> ไปไหนอ่ะ <laughs> ไปไหนโทโร่ มาเร็ว มันไม่เคยมาหลังบ้าน มาเร็ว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  ได้ยินเสียงนก มานี่เร็ว จะแอบกลับบ้านเองแล้วนะเห็นไหม <laughs>
จำแน่ๆจระ
โอ้ยโทโร่ ฮะจะกลับบ้าน กลับบ้านอย่างเดียวเลย เออ มันไม่เคยมาหลังบ้าน <laughs> จะไปไหน <laughs> กลัวกลัวโทโร่กลัว